แผนเดิมดีกว่า ลงใต้ดินปะ เคลียร์ใต้ดินแล้วค่อยขึ้นมาเคลียร์ด้านบนเนี่ยครับ อันนี้แผนผมแผนเดิม
No contact here. Should investigate. Nothing to report. Copy that, same here. Should conduct a sweep of the area. Nothing here. Continue. What the? Should investigate.
สนุกไหมครับว่าจะซื้อ
สนุกครับ ลองดูก่อนก็ได้นะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจ
Garage, quiet here.
สนุกแต่เล่นยากนิดนึงนะครับ
Nothing out here. Roger, I copy.
เกือบแล้ว ดีนะหันไปยิงทัน อันนี้มันใช้ เอ็ม โฟร์ ว่ะ ผมเปลี่ยนปืนหลายรอบแล้ว
Hmm? Should conduct a sweep of the area. Huh?
โอเคใจเย็นๆครับใจเย็นๆ ไปข้างนอกต่อ สวัสดีผู้ชมทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ข้างนอกมันมีระเบิดนะ เอ้ยตกใจ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามฮะ อุ้ยตรงนี้มันมีระเบิดด้วยว่ะ โอเค ผ่านฉลุย อุ้ย โอ้ลืมเก็บเสียงอ่า
Negative contact. Continuing search. Negative contact. Continue there. Maneuvering.
ขึ้นดิ รีบเคลียร์ให้จบเลยครับ ก่อนที่มันจะเลิฟ ใจเย็นนะครับใจเย็นทุกคน รอบนี้ผมจะไปให้ได้เมื่อกี้พลาด หรือเก็บเสียง
สเปค ไอ ห้า เจน เก้า การ์ดจอจานออ่าง หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ เล่นได้ไหมครับอยากเล่น
ได้ครับ สบายเลยลื่นๆลื่นๆเลยครับ
ผมเล่นในโน้ตบุ๊ก
ได้ครับโน้ตบุ๊กก็ได้ ปิดไฟมันก่อนครับ โอ้โห เกือบแล้วเกือบไปแล้ว เฮ้ยมันก็มองเห็นอยู่นี่หว่า ใช่ไหมทุกคน โดนมาโดนมาหลบก่อนหลบก่อน ดีนะมาตอนกลางคืนอะที่โดนมันไม่เห็นศพ ถ้าเป็นตอนกลางวันน่าจะเห็นนะครับ เดือนหงายอยู่ยังพอมองเห็นเนี่ย
The outcast can use that helicopter to recapture the region.
เฮลิคอปเตอร์ที่เราต้องขโมยนะ เราต้องทำลายเครื่องปั่นไฟด้วย เฮ้ยล่อมันมานี่เลย
มีเซฟมะคะครับ
save auto ครับ มันจะ save auto เลย ตัวเกม
I just hear something out there? Yeah, might as well go take a look. That's a good idea. I got you. Man, this night is playing tricks on me. There can't be anything out there.
ออเผื่อลืม
Save auto ครับ ไม่เป็นไรฮะ เกมมัน save auto อ้าวมึงไม่สงสัยเหรอว่าเพื่อนมึงหายไปไหน ดีแล้ว อย่าไปสงสัยเลย ต้องฆ่าไอ้สี่จุดอะไอ้ตัวเนี้ยที่มันมีสี่จุดอะ ให้ได้ มันเป็นโดรน อยู่ไกลวะมองยิงไม่ได้ เอาไงต่อวะเนี่ย หันหน้าหรือหันหลังวะเออ เออ ยิงไปก่อนครับ มันยังมืดอยู่ โอเคอยู่ เล่นง่าย ใกล้แล้วใกล้แล้ว เราใกล้ผ่านแล้ว เฮ้ยโดรนโดรนโดรนมา นี่ข้อดีของการเล่นกลางคืนนะ โอกาสที่โดรนมันจะเห็นศพเลยมันก็น้อยลง ยังเอาไปไม่ได้นะยังเอาฮอขึ้นไม่ได้นะโดนสอยล่วงนะ ตอนเนี้ย เก็บของก่อน ไหนๆก็มาทางนี้แล้ว
ยิงโดรนำแม่ได้หรือ
ยิงโดนถ้ายิงปุ๊บมันจะล่วงอ่ะล่วงแล้วมันระเบิด ระเบิดและเสียงดังอ่ะสิ่งที่ตามมาก็คือเฮ้ย ตรงนี้มันมีระเบิด มัน alert ฮะ ถ้าเรายิงโดนเลย ตัวนี้เคลียร์ฮะ
ต่อต้านสหรัฐเวิร์กเกอร์ต่อ
สลัดเวอร์เกอร์ เวอร์เกอร์ผมฆ่าไปแล้วฮะ ฆ่าตั้งแต่ต้นเกมเลย เดี๋ยวผมจะปิดไฟนะ ให้โดนมันลงแล้วโดนลงแล้ว เฮ้ยมันขึ้นอีกแล้วถ้าโดนลงผมก็จะยิงมัน มันเดินไปทางนู้น เออตกใจหมดเลย โอ้เสียงมันก้องมากเลย มีอีกไหม แต่มันมีของมีเอกสารที่เราต้องเก็บ เก็บเอกสารก่อน ถ้าเป็นมุมมอง first person นี่จะยากกว่านี้ คานนี้เคลียร์เดี๋ยวไปทีละคานก่อน โดรนอยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ยมันมาทำอะไรตรงนี้ เฮ้ยมันทำอะไรวะ กำลังเยี่ยวแน่เลย นี่ไอตัวนี้ผมจะจัดการไอตัวนี้ เดี๋ยวรอโดรนบินไป
I don't see shit out here.
ไอโดรนบินมาทางนี้พอดีเลยเวรกรรม เหมือนมันรู้เลย
All clear over here, buddy.
Roger. Negative contact here also. Nothing to report.
เฮ้ย เฮ้ย แต่ว่ามีสองตัวนี่หว่า ไม่เป็นไรเอาเลยตัวนี้ไม่เป็นไร โดนมันหลอนแล้วตัวเนี้ย โอเค
Lost visual on target. Move to Moving to contact.
ไอ้พวกนี้แม่ง มึงฉลาดจังวะ รู้ต้นไม้ไม่ได้ เราเคลียร์ไอตัวเรียกกำลังเสริมไปแล้วนี่สบายใจแล้ว เดี๋ยวหนึ่งตัว เออตายหมด ฮู้ฮู้ เคลียร์ ถึงจะ stealth ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ผ่านนะคะ เทคนิคกับ stealth แคมป์นี้นะ ประมาณนี้นะครับอันนี้แค่กะโหลกเดียวนะครับ ขึ้นไปเอา ของล่องหนก่อนขึ้นทางไหนวะเนี่ย เฮ้ย เอส วี ดี ว่ะ น่าลองใช้มากเลย skill ล่องหนแต้มล่องหน ไอ้นี่มันใช้ปืนอะไรวะโอ้โห เอส ที ไอ ปืนอย่างแรง อายตกเกือบตาย อ้า เกือบจบชีวิตแล้ว ขนาดเรายิงไฟระเบิดไปแล้วนะเนี่ยมันยังติดอยู่อ๋อมันเป็นสปอตไลท์ สปอตไลท์ที่ใช้แบตเตอรี่ เอ้ยเทคนิคผมนี่เทคนิคนี้ลองเอาไปใช้ได้นะครับตอนนี้ก็ตายไปสักห้ารอบหกรอบแล้วล่ะ หรือสิบรอบก็ไม่รู้ <laughs> ดูไหมมีของตรงไหน หมดละไม่มีของละ เราจะไปส่ง quest กัน มันจะเป็นที่จะ ถ้าเราไม่เคลียร์หมดก็ได้นะครับ แต่ต้องเคลียร์ sniper กับ rocket launcher แล้วก็ทำการดับไฟซะ หรือไม่ก็มาปิดตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะยิงฮอเราระเบิดนะ อันนี้ก็ด้วยนะ เนี่ย ป้อมปืนเนี่ย โอเค เราไปส่ง quest กันนะฮะ ไกลพอสมควรแหละ
Hope the outcasts know how to fly this.
สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ การบุก ค่ายวูฟค่ายนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ดูอันที่ผมตายนี่ก็ดูเป็นวิทยาทานเอานะ <laughs> อันที่รอดนี่อันที่ผ่านนี่คือจำไว้นะครับ เทคนิค ผมจะเคลียร์จากด้านล่างก่อนเนี่ย ผมติดเคลียร์จากด้านล่าง หรือใครมีเทคนิคจะเคลียร์จากด้านไหน ข้างนอกก่อน หรือยังไงก็ ลองดูนะครับ ชิบหายแล้ว หอระเบิด โอ้ย ใจเย็น กว่าจะจบ กว่าจะผ่านมา อย่าทำกับผมอย่างนี้ เมื่อกี้บินผ่านไอ้จุดอันนั้นน่ะดิ มันจะเป็นพวกโดรนเนี่ย โอ้มืดด้วยมองไม่เห็นเลย ถ้าหอพังคือจบเลยเนี่ย ถึงแล้วล่ะ แต่ไม่ <laughs> โอ้โหลำบาก
This kind of monsters are difficult. The outcasts can handle it.
ลำบนจริงเลยพวกมึงเนี่ย เออ โอเคครับสำหรับ mission นี้ก็จบละ
I just want dry boots and a dry bed.
เออเทคนิคการเคลียร์ค่ายวูฟค่ายนี้ก็ตึงภารกิจมันเป็นภารกิจของหมวดยึดครองนะครับ ก็นำไปใช้ได้นะครับ เอาอันที่มันผ่านนะจำอันที่มันผ่านนะ อันที่ไม่ผ่านก็อย่าไปจำมัน <laughs>